อ่ะก็สวัสดีครับผมก็วันนี้เราก็อยู่กับเกม Monster of God นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการยืนยันของเลขกระเป๋านะครับ เราสามารถ Copy เลขกระเป๋าตรงนี้ได้นะครับผมเพิ่มใน MetaMask ได้นะ แต่ว่าสำหรับคนที่เหรียญหายไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าคุณได้ทำการยืนยัน เค วาย ซี ไม่ผ่านนะครับ การยืนยันตัวตน เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ <laughs> คุณก็จะไม่ได้เหรียญ โอเค แล้วก็กด import นี่นะครับใน MetaMask อ่ะ เผื่อไม่ทัน เอาใหม่อีกรอบนะครับผม ก็ให้เราคลิกตรง MetaMask ที่เรา install ใน Chrome เว็บ Chrome นะครับผม แล้วพอคลิกปุ๊บ แล้วก็รอมันโหลดมา แล้วก็ให้เราคลิก import token นะครับ ตัวนี้นะครับผม และจากนั้นเรามาเลือกตรงกระเป๋านี้ แล้วเราก็กดวางเลย ตรวจสอบเลขกระเป๋าให้ถูกต้องนะครับ ว่า สี่ ตัวหน้ากับ สี่ ตัวท้ายตรงกันไหม เพราะว่าเวลาเราโอนทุกครั้ง เราจะ add อะไรทุกครั้ง เราต้องตรวจสอบเลขกระเป๋าด้วย อย่างนี้ ศูนย์ เอ็กซ์ บี ซี นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ บี ซี โอเค ตรง แล้วก็ หนึ่ง อี เอฟ อันนี้อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าผมก็เช็คแล้วว่าเลขกระเป๋ามันตรง พอเรา add เลขกระเป๋าถูกต้องมันจะขึ้น MONX นะครับผม ซึ่งมันก็ตรงอ่ะ แต่ว่าราคาเหรียญเนี่ยเขาจะเปิดให้รับแลกเหรียญในราคา rate ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดแปดห้า เหรียญนะครับผม ในราคาของดอลลาร์นะครับผม เมื่อเรา import มาแล้วก็จะขึ้น MOXN เป็นศูนย์นะครับ แล้วเราก็กด add เข้าไป พอเรากด add เข้าไปมันก็จะเข้าไปอยู่ในระบบของ MetaMask แล้วนะครับผม แล้วก็เรารอการรับโอนเหรียญในอนาคตได้เลยว่าเราจะส่งเลขกระเป๋าของอันไหนใหม่ แต่ตอนนี้ยังโอนไม่ได้ยังไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าบางคนเริ่มมีอย่าเพิ่งแตกตื่นกันนะครับ ส่วนคนที่เหรียญหายก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่า เพราะว่าคุณยืนยันตอนที่เขาเปิดให้ยืนยันแล้วยืนยันไม่ผ่านเขาก็จะทำการระบบล็อกเหรียญแล้วเขาก็ปิดการปิดการยืนยันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็มาเป็นศูนย์เหรียญอยู่แล้ว อันนี้ผมก็ทำให้ดูสดๆเลยนะครับผม เพราะว่าโอเค แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือเกมเนี้ยเว็บเนี้ยที่เขายังไม่พัฒนา เพราะว่ามันยังมีติดปัญหาบางอย่างทางทางผู้พัฒนาเกมอ่ะเขาก็ยังขอเลื่อนไปก่อนนะครับผม ตอนนี้เว็บก็ค่อนข้างจะมีค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็มีตัวละครหลากหลายแล้วนะครับผม แล้วก็มีการ support แล้วก็เปิดทีม อันนี้ทีมผู้พัฒนานะครับผม เปิดหน้าตาแล้ว หน้าตาของแต่ละคนนะครับผม โอเค เดี๋ยวอ่ะค้างเลื่อนไม่ได้คู่นะ ก็ตอนนี้มันมีทีมผู้พัฒนาที่เขาเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เป็นตัวสปอนเซอร์หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นหนึ่งเครือกัน ที่จะเข้ามาระบบเกมในอนาคตนะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเกมนี้ก็แนะนำว่าให้ถือเหรียญไว้ เอาไว้ซื้อตัว monster หรือว่าเกมเขาจะเอาเหรียญไว้ทำอะไร แต่สำหรับคนที่ต้องการจะขายก็ เทขายได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดเหรียญเข้ากระเป๋าเราก็ขึ้นในกระดาษเทตอนนี้แล้วนะครับผม โอเค ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ